Unboxing.
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะกับ AppDisqus แกะกล่องนะครับ กับผมนพนินนะฮะ วันนี้มาแกะกล่อง 8 หัว Octa Core นะครับ แบรนด์ไทยๆ iq x occo นะฮะ ออกเสียงไงไม่รู้ผมออก occo แล้วกันนะครับ ก็ตัวนี้นะฮะ เป็น 8 หัวราคาต่ำหมื่นมาแล้วนะฮะ ที่สำคัญมาพร้อมกับ Android 4.4 KitKat นะครับ ไม่ต้องรออัปเดตนะครับ มาจากโรงงานเลยนะฮะ ก็ราคานี้นะครับกับ 8 หัว นะฮะก็ถือว่าคุ้มนะฮะใน สเปคนะ ส่วนการใช้งานเนี่ยต้องทดสอบ review กันดูนะครับ มาดูสเปคหลังกล่องกันก่อนนะครับ occo นะฮะ มาพร้อมหน้าจอ 5 นิ้วนะครับ เป็น Full HD ด้วยนะครับ จอ IPS นะครับ ผมเชื่อว่าจอของ i-mobile หลังๆ จอดีเดี๋ยวต้องดูกันนะครับ ก็หน้าจอ Full HD นะฮะ 1080 พิกเซลนะครับ CPU เป็น 2.0 นะฮะ GHz Octa Core 8 หัวนั่นเองนะครับ ไม่ได้แยกการทำงานนะทำงานพร้อมกัน 8 หัวเลย นะครับ ส่วนตัวนี้ 3G นะฮะ แยกค่ายสไตล์เดิมนะครับของทาง i-mobile เขานะครับ ก็เป็น IQ 1098 นะครับสำหรับคลื่น850 2001 นะครับ กับ IQ 1099 คลื่น 900 กับ 2001 นะฮะถ้าหาได้หาตัว 850 2001 นะครับ แล้วก็เรื่องของหน่วยความจำภายในนะฮะ มีให้ถึง 32 กิกะไบต์เลยนะครับ ราคาแค่นี้นะฮะ แรม2 กิกะไบต์ตัวท็อปชัดๆนะครับ <laughs> กล้องหลัง 18 ล้าน กล้องหน้า 5 ล้านนะครับ แล้วก็เรื่องของขนาดเครื่องนี่ฮะ บาง 8.2 มิลลิเมตรถือว่าจะออกแบบได้บางพอสมควรนะหลังๆนะครับ แบตเตอรี่ 2,300 มิลลิแอมป์ครับ หลักๆก็มีประมาณนี้ดูข้างในกันเลยนะครับ กล่องเป็นอย่างหนังสือเช่นเคยนะฮะ ของ iq x occo <laughs> ผมชอบชื่อมันจังเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวแกะกันตรงนี้เลยนะครับ ขออนุญาตกรีดแทงด้วยวาจาแป๊บหนึ่งครับปึ๊บ สติกเกอร์ขาดแล้วนะฮะ เสียงแก๊กแก๊กนั่นคือเสียงวาจา <laughs> นี่ครับ ก็ตัวเครื่องข้างในสไตล์ของ iq x ตัวหลังๆนะฮะ ก็ห่อหุ้มมาอย่างดีครับ ตัวนี้คือ occo นะฮะ จับไปปุ๊บนี่ครับ สไตล์เครื่องนะครับ เฮ้ย หลังโค้งมนแบบนี้ นะ <laughs> ก็เปลี่ยนการดีไซน์ไปเรื่อยนะ หน้าจอ 5 นิ้วฮะ 2 ซิมนะครับ แล้วก็ 3G แน่นอนนะครับ ก็ภายในกล่องก็จะเป็นซิมแน่นอนนะซึ่งซิมใส่ไว้ในนี้แล้วแน่นอนนะครับ เป็นของทาง i-mobile เขานะครับ ก็ลองใช้ดูนะ โปรโมชั่นดีแล้วก็ไม่ค่อยต้องแย่งสัญญาณกับใครนะฮะ ส่วนนี้ครับคู่มือเล่มหนาโตเชียร์อังกฤษพร้อมภาษาไทยอยู่ตรงนี้นะครับ ขอบคุณ i-mobile นะฮะสำหรับคู่มือหนาๆแบบนี้นะครับ ก็มีใบรับประกันครับ มีนี่ฮะก็เป็นเรื่องของโปรโมชั่นนะครับของทางมีคูปอง แลกซื้อนู่นนี่นั่นด้วยนะฮะก็ไปลุ้นกันเอาเองผมยังไม่บอกนะครับ <laughs> เป็นเซอร์ไพรส์สำหรับคนซื้อเท่านั้นนะฮะนี่ครับเคสใสแถมมาให้เลยนะ แล้วก็ฟิล์มครบชุดนะครับ ไม่ต้องไปซื้ออะไร เปิดเครื่องมามีซิมมีเคสมีฟิล์มครบ นะฮะก็มีข้างในนี้เป็นอะไรเอ่ย แน่นอนครับ in-ear ครับไม่ใช่ in-ear สิหูฟังนะฮะ นะครับเป็นแบบนี้นะเห็นไหมโอเคปกตินะฮะ ข้างในแน่นมาก โอเค ใส่ Data USB แบบแบนครับ ชอบแล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะนี่คือ iq x นี่ครับ จิ้มซิมซ้ายขวาแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ หน่วยความจำภายใน 32 GB นะครับ ไม่มีการใส่ micro SD card เพิ่มเติมแล้วนะครับ ก็สำหรับการแกะกล่อง iq x occo นะ ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยว review เร็วๆนี้แหละนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ